สวีดัสสวัสดีค่ะกับพบกับซอลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซอลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะวันนี้ซอก็กลับมาเล่นเกม Super Lucky ในค่าย พี เอส กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งประเดิมเกมกันมาก็แตกรางวัลสุดปังกันไปแล้วนะคะสำหรับค่ายเกมนี้นะสำหรับ Super Lucky ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งในค่าย พี เอส ที่โด่งดังมากๆเลย โอ้โหโบนัสมาอีกแล้วจ้า หมุน free spin กันไปเลยสิจ้ายี่สิบ รอบ เออ ต้องแบบนี้สิ ซึ่งวันนี้เราลง bet เดิมพันกันไปที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เมื่อไหร่ที่เราลงเดิมพันไปที่ หนึ่งร้อย เนี่ย ส่วนใหญ่จะแตกกันแบบกระจายมากเลยนะทุกคนนะ ลองสังเกตดูดิ และซึ่งซอก็เล่นในช่อง smb นั่นเองนะคะ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยเล่นก็จิ้มลิงก์ที่ซอแปะเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์ได้เลยและเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าพี่หยกเขียวเนี่ยเขาก็มีสัญลักษณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยแตกรางวัลถึง หนึ่งพัน เท่ากันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ มาตอนนี้ก็หมุน free spin กันไปที่ ยี่สิบ รอบนะ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้เงินรางวัลกันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับเกมพี่หยกเขียวนั่นเองนะ ลองดูว่าแจ็คพอตเราจะแตกกันไหมนะคะ เอ้ย เจ็ดครั้งแล้วนะเนี่ย ยังไงต่อ เจ็ดครั้งแล้ว เอ้ย ขอโบนัสหน่อยเร็ว ออกมาหน่อย ได้ไหมเนี่ย อือหือ ใกล้หมดแล้วด้วย free spin วู้โบนัสมาอีกแล้วจ้า ดี โบนัสมากันฉ่ำๆเลยนะคะทุกคน มา ก็เพิ่มให้เราหมุน free spin เพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองโหมาอีกแล้วโบนัส เออ ต้องอย่างนี้สิซอลูซี่จะได้ใจชื้นกับเขามั่งนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้เลยนี่ก็ รอไปเซหัวหมูล่ะ นะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเกมนี้ก็รางวัลสุดยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ถึง หนึ่งพัน เท่าแหละอย่างที่บอกไป ใครที่ยังไม่เคยได้ลองเล่นก็ลองมาเล่นเกมพี่หมีหยกกันลองดูนะในเกม Super Lucky นะคะ ในค่าย พี เอส ของเรานั่นเองนะ โอ้โห แตกกันชามหมื่นกว่า บวกกันไปที่ หนึ่งหมื่น กว่านะ ตอนนี้เราสะสมกันไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบ นะทุกคนนะ หมุนกันไปสิจ้าแม่ โอ้โห โบนัสแตกอีกแล้ว วันนี้โบนัสมาฉ่ำมาก เออ มันต้องอย่างนี้สิ แจ็คพอตแตกไม่แตกแต่ว่าโบนัสมากันให้แบบสดชื่นนะคะ โบนัส โอ้โห บวกสวย บวกไปอีกพันหนึ่งนะทุกคนนะ ก็ถือว่าสวยงามนะคะ สำหรับเกม Lucky ของเรา Super Lucky นั่นเองนะ นี่ จ่ายสวยนะ เก้าสิบ บวกแบบกรุบกริบนะคะ ใน bet เดิมพันที่ หนึ่งร้อย บาทนะ ตอนนี้ทุนของเราสะสมอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ แล้วนะจ๊ะแม่ ก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะคะสำหรับเกม Super Lucky นะทุกคน ต้องพูดย้ำกันอีกชัดๆในชื่อเกมนะคะ เราจะได้ติดหูนั่นเองนะว่าเกมอะไรในค่ายไหนนะคะ ในค่าย พี เอส นะคะ โอ้โห รางวัลใหญ่สุดปังมากันอีกแล้ว ดูดิมันดื้อขนาดไหนคะ ยังไงกันอีกนะเนี่ย โอ้โห free spin ครั้งสุดท้ายรับไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สามร้อยแปดสิบ บาทจ้า ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะคะสำหรับเกมนี้นะ ก็หมุนกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวนะ เวลาเล่นในเกมในค่าย พี เอส นะคะพวกเขาก็แตกกันกระจายจริงๆเลยปังมากๆตามที่บอกเลยจริงๆ รวยไม่รวยก็ดูกันเองตอนนี้ สามหมื่น แล้วจ้า สามหมื่น up แล้วนะจ๊ะ กับทุนที่เราลงไปไม่กี่บาทนะ หลักพันเองอะแล้วก็ลง bet ไว้ที่หนึ่งร้อยเองอะทุกคนดูดิ ตอนนี้ สามหมื่น up แล้วนะจ๊ะ สามหมื่น up แต่ก็อย่างที่บอกไปรอให้เขาหมุน auto ให้ครบตามที่ซอลูซี่ตั้งไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้เงินรางวัลทั้งหมดเนี่ยไปที่เท่าไหร่กันบ้างสำหรับเกมนี้นะ ซึ่งอัตราการชนะเขาก็ สองเท่านะสำหรับเกม Super Lucky นะคะ เป็นแบบการนับแต้มรวมนั่นเองนะ ถ้าใครได้แต้มสูงก็มีโอกาสที่จะได้เงินรางวัลที่สูงนั่นเองนะคะ แจ็คพอตไม่แตกแต่ว่าโบนัสแตกก็ถือว่าได้อยู่นะ เออ เหลืออีกหกครั้งนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้เพิ่มกันอีกไหมนะทุกคนนะ เออ บวกเพิ่มกันไปอีกห้าร้อยก็ถือว่าสวยงามอยู่นะ ยังไงยังไง น่าจะจบกันไปที่ สามหมื่น นะ ดูจากทรงแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวซอต้องขอตัวไปเล่นเกม Super Lucky ต่อก่อนละกันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองตามกันมาได้เลยค่ะ